ลงทุน .invest สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ในวงการลงทุนมาคุยกันครับ เป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Cathie Wood แห่ง Ark Invest ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องหันมามองเลยทีเดียวครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เรามาดูมุมมองของตลาดส่วนใหญ่กันก่อนดีกว่าครับ Dan Ives นักวิเคราะห์ชื่อดังเนี่ยเขามองว่า Tesla จะไปได้ไกลมากๆ ถึงขั้นครองตลาด Robotaxi ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และให้ราคาเป้าหมายไว้สูงถึง แปดร้อย ดอลลาร์เลยนะครับ นี่คือภาพที่นักลงทุนส่วนใหญ่เชื่อมั่นกันอยู่ตอนนี้ครับ โห ถ้าอนาคตดูสดใสขนาดนั้น แล้วทำไมเราถึงต้องมาคุยเรื่องนี้กันด้วยล่ะคะ มันมีอะไรน่าตกใจล่ะคะ นั่นน่ะสิครับ เพราะในขณะที่ทุกคนกำลังมองบวกกันสุดๆ Ark Invest กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือตัวเลขครับ Ark Invest ได้เทขายหุ้น Tesla ออกไปคิดเป็นมูลค่าสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยอะมากนะครับ โอ้โห มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งคือนักวิเคราะห์ที่เชียร์สุดตัวบอกว่าอนาคตสดใสมาก แต่อีกฝั่งคือการกระทำของคุณเคที่ที่เทขายหุ้นที่ใครๆ ก็รู้ว่าเป็นหุ้นลูกรักของเธอเลยทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ล่ะคะเนี่ย เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับว่าทำไมถึงกล้าสวนกระแสความเชื่อมั่นของตลาดขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะเทสลาไม่ใช่หุ้นใหญ่ตัวเดียวที่เธอขาย ใช่แล้วครับ การขายครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เทสลาตัวเดียว แต่ยังมีอีกบริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเหมือนกัน ที่โดนขายออกไปพร้อมๆกัน ซึ่งนี่แหละครับอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่บอกอะไรเราบางอย่าง แล้วบริษัทที่ว่านั่นก็คือ TSMC ครับ ผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะ อาร์คขายหุ้น TSMC ไปอีกเป็นมูลค่า หกจุดสาม ล้านดอลลาร์ครับ อ๋อ TSMC นี่เอง คุ้นๆว่าเคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะคะว่าช่วงนี้โรงงานเขากำลังเจอปัญหาใหญ่เลยใช่หรือเปล่าคะ ใช่เลยครับ ตอนนี้ TSMC เขาเจอปัญหาใหญ่มาก คือผลิตชิปไม่ทันขายนั่นเองครับ โดยเฉพาะกับลูกค้ารายใหญ่อย่าง Nvidia แล้วก็ Broadcom ที่ตอนนี้ต้องการชิปแบบมหาศาลเลย เพราะกระแส AI มันแรงมากจริงๆครับ อืม ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เป็นโรงงานที่ดีที่สุดในโลก แต่ดันผลิตของให้ลูกค้าคนสำคัญที่สุดไม่ทัน แบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ การเติบโตของ TSMC ในช่วงสั้น ๆ นี้อาจจะสะดุดได้ก็ได้ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีหุ้นใหญ่ สอง ตัวที่ถูกขายออกไปทั้ง Tesla แล้วก็ TSMC รวมๆกันแล้วเนี่ยก็เกือบ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เธอเอาเงินก้อนมหึมานี้ไปไว้ที่ไหนครับ นั่นสิคะ ขายหุ้นอนาคตไกลอย่างเทสลาไปแล้ว จะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรที่มันน่าสนใจกว่า หรือว่ามีโอกาสเติบโตได้มากกว่ากันนะคำตอบนี้อาจจะทำให้หลายคนต้องประหลาดใจยิ่งกว่าตอนที่เธอขายเทสลาอีกนะครับ เพราะเธอเลือกเอาเงินไปทุ่มกับหุ้นตัวหนึ่งที่กำลังเจอข่าวร้ายแบบสุดๆเลยล่ะครับ และนี่คือคำตอบครับ เงินก้อนนั้นถูกนำไปทุ่มซื้อหุ้น Broadcom มูลค่าสูงถึง สี่ สิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แถมยังมีหุ้น Kodiak AI พ่วงมาด้วยอีกตัวครับ
Broadcom เหรอคะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นบริษัทนี้ล่ะคะ ก็เขากำลังมีข่าวไม่ดีกับทางจีนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่แหละคือจุดที่พีคที่สุดเลย เพราะ ARK เนี่ยเขาเข้าซื้อหุ้น Broadcom ในจังหวะที่ราคากำลังดิ่งลงพอดีเลยครับ หลังจากที่มีข่าวว่ารัฐบาลจีนสั่งแบนซอฟต์แวร์ความปลอดภัย ซึ่งกระทบกับ VMware ที่เป็นบริษัทลูกของ Broadcom แบบเต็มๆ โอ้โห เรียกว่าเป็นการเดินเข้าไปรับมีดสวนข่าวร้ายของจริงเลยครับ โหฟังดูเสี่ยงมากๆเลยนะคะ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่การซื้อส่วนข่าวร้ายแน่ ๆ เลยครับ พอจะมีข้อมูลอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของเรื่องนี้ได้ชัดขึ้น มีแน่นอนครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่การซื้อซื้อขายขายหุ้นไม่กี่ตัวเองนะครับ แต่มันคือการปรับพอร์ตครั้งใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมทั้งหมดกันครับ พอเรามาดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือ ARK ไม่ได้ขายแค่ Tesla กับ TSMC นะครับ แต่ยังขายหุ้นตัวอื่นอย่าง Teradyne กับ Natera ออกไปด้วย เพื่อระดมเงินทุนก้อนใหญ่มาเดิมพันครั้งใหม่กับ Broadcom และ Kodiak AI นี่แหละครับ มันคือกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก คือขายหุ้นที่ทำกำไรมาเยอะแล้ว เพื่อโยกเงินไปลงทุนในหุ้นที่เธอมองว่ามีโอกาสเติบโตมากกว่าในอนาคต แม้ว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่จะยังมองไม่เห็นโอกาสนั้นก็ตาม อ๋อ การกระทำแบบนี้นี่เองที่เขาเรียกกันว่า การลงทุนแบบสวนกระแสหรือ contrarian investing ซึ่งเป็นสไตล์ของ Cathie Wood เลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ หัวใจของมันคือการกล้าที่จะคิดต่าง กล้าที่จะเข้าไปซื้อตอนที่คนอื่นกำลังกลัวสุดๆ และกล้าที่จะขายทำกำไรตอนที่คนอื่นกำลังเคลิ้มไปกับข่าวดี ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เธอไม่เหมือนใคร มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพทั้งหมดของการปรับพอร์ตครั้งสำคัญของ Ark Invest กันแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาสรุปประเด็นทั้งหมดเพื่อวิเคราะห์กันอีกสักครั้งว่าหมากเกมนี้ของ Cathie Wood ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไร สรุปง่ายๆเลยก็คือ เธอขายหุ้นขวัญใจมหาชนอย่าง Tesla แล้วก็ขายซัพพลายเออร์คนสำคัญอย่าง TSMC ที่อาจจะมีปัญหาแค่ระยะสั้นๆ แล้วเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มซื้อหุ้น Broadcom ที่กำลังมีปัญหากับรัฐบาลจีน ใช่ครับคำถามสำคัญที่สุดก็คือ นี่คือกลยุทธ์ที่เหนือชั้น หรือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่กันแน่ครับ แล้วทุกคนที่ฟังอยู่ล่ะครับ คิดว่าการกระทำของ Cathie Wood ครั้งนี้เป็นการขายหมู คือขายเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ หรือว่านี่คือการช้อนซื้อของถูก เป็นการมองเห็นโอกาสในวิกฤตที่คนอื่นมองข้ามไปคะ ลองคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ แน่นอนครับว่าเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์การเดิมพันครั้งใหญ่นี้สำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุนระดับโลกแบบนี้ อย่าลืมติดตามลงทุน .invest นะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ